ทำไมต้องใช้วัสดุปรับปรุงดิน เพื่อคืนชีวิตให้กับดิน ช่วยลดการล้างสารอาหารในดิน ช่วยปรับสภาพดินให้สมดุล ช่วยเร่งการแตกราก บำรุง ดิน ดอก ใบ แก้ปัญหาดินแน่นดินแข็ง ช่วยเพิ่มช่องว่างในดิน ช่วยให้พืชเติบโตเร็วขึ้น รากเดินดี ถ่านชีวมวลบำรุงดิน เป็นถ่านชีวมวลที่ใช้บำรุงดินโดยได้จากไม้ลำไย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นผลไม้ประจำเมืองลำพูน ความพิเศษของถ่านชีวมวลลองเกิน ไบโอชา คือมีส่วนประกอบของ มูลไส้เดือน ที่เป็นแหล่งอุดมไปด้วยแร่ธาตุอาหารพืช ที่จำเป็นทั้งหมดหลักๆประกอบด้วย เอ็น พี เค อัตราการใช้ หนึ่ง ผสมถ่านลองเกินไบโอชาลงไปในดินอัตราส่วนต่อพื้นที่ หนึ่ง กิโลกรัมต่อ หนึ่ง ตารางเมตร สอง ปลูกในกระถางหรือทำเป็นส่วนผสมดินปลูกใช้อัตราส่วนถ่านลองเกินไบโอชา หนึ่งต่อสิบ ส่วนของดิน ลองเกินไบโอชา ทำจากวัสดุคือไม้ลำไยที่ไม่ทำลายธรรมชาติ ผ่านการเผาแบบระบบเตาไร้ควัน ลดการเผาไม้ลำไยหลังการเก็บเกี่ยว ลดการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า